มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งดี วันนี้เรามีธรรมะ เรามาพบพระศึกษาชีวี ชีวิตเราจะได้เปรมปรี ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ธรรมจารีสุขังเสติอัสมิงโลเกปรัมหิจะ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ธัมโมหเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ นาทุคติงคัจจติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าที่สดใส อากาศเย็นสบาย นะไม่ร้อน เพราะว่ากำลังย่างเข้าสู่ฤดูหนาวก็อากาศก็เย็นสบาย แต่ก็ระมัดระวังสุขภาพร่างกายนะ บางท่านบางคนนี่ โดยเฉพาะเด็กๆ โดยเฉพาะเด็กๆช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงนี่จะเป็นไข้เป็นหวัด ไอละนะยิ่งเปิดพัดลมตลอดทั้งคืน เดี๋ยวนี้เรามี ค่านิยมที่ <laughs> ที่แปลกใหม่คือเปิดพัดลม เปิดพัดลมเบอร์สามไม่ใช่เบอร์หนึ่งธรรมดา เปิดพัดลมเบอร์สามตลอดทั้งคืนแล้วก็นอน ห่มผ้า <laughs> เปิดพัดลมนอนห่มผ้า จริงๆมันต้องถ้าอยากให้เย็นก็ต้องไม่ไม่ต้องไปห่มผ้าให้พัดลมมัน พัดโดยสะดวกโดยอิสระเลยอันนี้ห่มผ้า ห่มผ้าแล้วก็เปิดพัดลมใส่มันก็ไม่เย็นเท่าที่ควรแต่ว่าทีนี้มันก็เกิดเกิดอาการยังไงล่ะ อ่าเปิด เวลาเปิดพัดลมเนี่ยส่วนเขาก็จะมีวิธีการเปิดอยู่นะ นะโบราณท่านก็สอน สอนว่าอย่าไปเปิดใส่ตรงศีรษะ บางคนนี่เปิดใส่ศีรษะนี่ก็มึนเลย อย่างหลวงตานี่เวลาเปิดพัดลมนี่ถ้าตรงกับศีรษะ หรือตรงตัว ตรงตัวเลยนี่ไม่ไม่ไม่ให้พัดลมมันหมุนหรือว่าเบี่ยงไปทางไหนนี่ ก็จะรู้สึกว่า ไม่สบายเลยเกิดอาการไม่สบายเลยล่ะวันนั้นน่ะเนี่ยเคยเป็นมาแล้ว เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังสังขารร่างกายแต่ละท่านแต่ละคนอาจไม่เหมือนกัน นะโรคภูมิแพ้นี่คนเป็นกันเยอะ ภูมิแพ้ทางกาย ยังมีโอกาสรักษาหายหรือบางทีก็ไม่หายนะตายไปกับโรคภัยไข้เจ็บเลยเป็นตลอดปีตลอดชาติเลย ส่วนภูมิแพ้ทางใจนี่รักษาหายได้ ภูมิแพ้ทางใจใจมันขาดธรรมะ นะใจขาดธรรมะใจไม่มีธรรมะ เมื่อใจไม่มีธรรมะเป็นใจยังไง ใจก็บอดนะสินะเป็นใจบอดใจพิการถูกความโลภความโกรธความหลง เข้าแทรกแซงได้ง่ายเนี่ยเนี่ย เพราะฉะนั้น ในการทำบุญแต่ละอย่างนี่โดยเฉพาะทำบุญใหญ่ในทุกวันนี้เนี่ยโดยเฉพาะบุญบุญกฐินนี่ ท่านก็มีปริศนาธรรมแฝงให้เราคิดแฝงให้เรานำมาพิจารณา ให้ให้เราได้รู้ว่าเออนี่แหละกิเลสตัวใหญ่เนี่ย กิเลสมันเป็นรูปธรรมท่านก็เอามาให้เห็นเป็นนามกิเลสมันเป็นนามธรรม ก็เอามาให้เห็นเป็นรูปธรรมสร้างรูปสร้างร่างขึ้น ในกฐินมี มีธง มีธงหลายๆประเภทที่เราเห็นที่จะขาดไม่ได้ก็จะมีธงอะไรล่ะ ธง จระเข้ ธงจระเข้คาบดอกบัวธงตะเข็บตะขาบ ธงนางเงือกธงเต่าเนี่ยเนี่ยที่ที่ที่เราเห็น มันมีธรรมะแฝงอยู่ในนั้นให้เราคิดให้เราพิจารณา มีธรรมะอะไรบ้างเอาลองพิจารณาอยู่ท่านทั้งหลายอาจจะเคยได้ยินได้ฟังมาบ้างแล้วได้ยินได้ฟังทุกปี แต่แต่สัญญานิจาเนาะสัญญามันไม่เที่ยงมันเปลี่ยนแปลงไปก็ลืมบ้าง ลองมาทบทวนดูนะ ธงจระเข้นี่ท่านทั้งหลาย ธงจระเข้นี่ มันกินอะไร มันกินอะไรมันก็จะกินกินทั้งหมดเลยนะมันไม่มันไม่แบ่งกิน นะอย่างโยนไก่ให้มันก็กินทั้งตัวเลยโยนสุนัขที่ตายแล้วให้มันก็กินทั้งตัวเลย เอาจระเข้นี่เปรียบเหมือนความโลภ คนที่มีความโลภ ครอบงำจิตครอบงำใจนี่ก็จะเป็นคนที่ละโมบโลภมาก อยากได้เยอะๆอยากกินมากๆอยากเอามากๆไม่รู้จักแบ่งปัน ผู้อื่น อ่าเรียกว่างาบแล้วก็งาบแล้วก็ งาบแล้วก็กลืนเลย <laughs> ติดคอก็มีเนี่ยเพราะฉะนั้นจระเข้นี่เปรียบเสมือนกับความโลภธงจระเข้นี่ คือสัญลักษณ์แห่งความโลภ ใครมีความโลภก็เป็นจระเข้ละทีนี้นะสำรวจดูจิตใจของเราว่ามีความโลภมีจระเข้อยู่หรือเปล่า ถ้ามีจระเข้อยู่แสดงว่ามีความโลภละเอ้า ธงที่หนึ่งธงจระเข้คือความโลภธงที่สองธงตะขาบ ธงตะขาบหรือธงแมงป่องนี่ มันมีพิษร้ายเปรียบเสมือนกับความโกรธโทสะ โทสะเวลาโกรธเวลา อารมณ์ฉุนเฉียวขึ้นมาเนี่ยมันทำร้ายทำร้ายตัวเองทำลายข้าวของทำร้ายผู้อื่น <coughs> ทำร้ายทางวาจาผรุสวาจาด่า <laughs> ด่าคนนั้นด่าคนนี้พ่นพิษออกมา ทางกายก็ไปตบไปตีเขาไปทิ่มไปแทงโอ้ทุกอย่างนี่นะเรียกว่าโทสะ ประทุษร้ายทำลายทำร้ายเบียดเบียน เนี่ยอยู่ในโทสะนี่เปรียบเสมือนกับ แมลงป่องหรือตะขาบมันมีพิษร้าย มันต่อยเรามันกัดเราก็เจ็บปวดนะ หลวงตาเคยถูกตะขาบมันต่อย มันกัดเอาเจ็บปวดมากนะปวดนะปวดมากเลยต้องกินยาพาราสองเม็ดสามเม็ดนะถึงจะบรรเทาความปวดลงไปได้ นะ พิษแห่งตะขาบพิษแห่งแมลงป่อง มันกัดมันต่อยเราทำให้เราเจ็บปวดฉันใด โทสะ โทสะหรือความโกรธ มันประทุษร้ายผู้อื่นก็ยิ่งมีพิษมาก พิษมากกว่านั้นอีกถึงถึงตายได้เลยโทสะโกธะนี่ เพราะฉะนั้นโกธะหรือความโกรธโทสะ หรือจิตที่ประทุษร้ายท่านยังเปรียบเหมือนไฟมันเผาผลาญจิตใจเผาผลาญจิตใจเราเผาผลาญทรัพย์สมบัติชีวิตทรัพย์สินผู้อื่นให้วอดวาย คนฆ่ากันทำลายกันเกิดสงครามกันเพราะโทสะนี่แหละ โมหะทีนี้โมหะหลง เหมือนนางเงือก <laughs> นางเงือกจะเป็นคนก็ไม่ใช่จะเป็นสัตว์ก็ไม่เชิง มันหลงนะ หลงอะไรหลงรูปหลงเสียงหลงกลิ่นหลงรสหลงสัมผัส นี่แหละหลงอยู่ในห้าอย่างเนี่ยรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส เราหลงอยู่ในสิ่งเหล่านี้นะหลงว่ามันเที่ยงแท้แน่นอน หลงว่ามันยั่งยืนเนี่ย หลงผมนะหลงผมนี่ผมบนศีรษะเรานี่มันสวยมันงามนะส่วนนั้นแต่พระพุทธเจ้าว่ามันอนิจจังมันไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงพระพุทธเจ้าถึงให้โกนลงมาเนี่ย โกนออกเสียเพื่อจะได้ปลงเพราะว่าที่มันสวยมันงามเพราะเราตกแต่งเพราะทำความสะอาดเฉยๆแต่จริงๆมันไม่สวยไม่งามมันสกปรกเนี่ยเรียกว่า เห็นตามสภาวะที่เป็นจริงเห็นตามที่มันเป็นอย่าไปปรุงไปแต่งว่าสวยว่างาม มันสกปรกน่ารังเกียจนี่ต้องมองเห็นตามสภาวะที่เป็นจริงเราถึงจะไม่หลง เราถึงจะไม่หลงนะ และอันสุดท้ายธงเต่าคืออะไรธงเต่านี่เต่าคือสอนให้เรามีศีล ศีลนี่เป็นเครื่องป้องกันกายวาจาแล้วก็ให้มีสตินะมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมเป็นเครื่องระมัดระวัง ระมัดระวังทุกอย่างเลยถ้าเรามีสติระมัดระวังกายวาจาใจป้องกันได้เหมือนกับเต่านี่เต่ามันมีอวัยวะหกส่วนใช่ไหมมีขาสี่ขามีหางมีหัวมันไต่ไปมันคลานไปเวลามีสุนัขมาเห่ามากัดมันมารุมกัดมัน ก็รุมกัดมันไม่ได้มันหดเข้าไปเนี่ยเพราะฉะนั้น ก็เหมือนกับ ตัวเราถ้าเรามีสติแม้ใครจะมาด่ามาว่าเรามาบูลลี่เรา มาว่าเราอย่างโน้นอย่างนี้อ่า หรือเราไปเห็นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอะไรต่างๆที่มันสวยมันงาม ที่เราถูกใจชอบใจ หรือไม่ถูกใจไม่ชอบใจก็แล้วแต่มันก็ไม่สามารถทำร้ายทำลายจิตใจเราได้เพราะเรามีสติเป็นเครื่องป้องกันนี่แหละท่านทั้งหลายคือปริศนาธรรมจากธงกฐิน ลองพิจารณาดูไปเห็นธงแล้วนี่อย่าเห็นว่ามันเป็นเครื่องรางของขลังอย่างเดียว นะส่วนมากคนทุกวันนี้เห็นว่าเป็นสิ่งมงคลโอ้ยธงจระเข้ทอดกฐินแล้วแย่งกันแย่งธงตะขาบกัน นะแย่งธงเต่ากันนะแย่งธงนางเงือกกัน แต่มันก็มีส่วนบ้างนิดๆหน่อยๆเป็นการให้กำลังใจนะ เอากำลังใจที่จะชำระใจให้สะอาดหมดจดบริสุทธิ์ดีกว่าเราเห็นว่านั่นแหละคือสัญลักษณ์ของกิเลสอะถ้ามันเกิดขึ้นในใจเนี่ยกิเลสมันเผาใจเรา ไฟมันเผา เชื้อเชื้อข้างนอกแต่ว่ากิเลสมันเผาใจเราให้ใจเรามันร้อนมันรนเพราะฉะนั้นไปเห็นแล้วก็นึกถึงธรรมะเหล่านี้นึกถึงกิเลสเหล่านี้เราจะได้ข้อคิดเตือนจิตเตือนใจจากธงกฐินปริศนาธรรมจากธงกฐินธรรมะสวัสดีเจริญพร